จะอุ้มเขาไปไหน
เอาขาลง แต่พอหนูเล่นนะพอหนูอุ้มน้องดาวโอเค
โอ้
น้ำไม่เย็นว่ามีปลาเด็กมีปลาด้วย
จริงเหรอ มีเข้ไหม
ปลาตัวใหญ่
มีจระเข้ปะ
โอเค น้ำเย็นดิเฮ้ยน้ำร้อนดิน้ำสบาย
มีจระเข้เปล่า
เมื่อกี้เราเห็นพี่เต้นเกี่ยวไปแล้วมันไม่มี
มันแอบอยู่ในน้ำลึกหรือเปล่า แอบอยู่หรือเปล่า
แอบดูมันแอบ
แอบดู
นู่นไง
จริงเหรอคิดตะไคร่นะคิดตะไคร่ไปยืนตรงนู้นดีกว่า
จับใคร
ไปยืนตรงนู้นไป เดินตรงนู้นอะน้ำเล่นได้ไปมีบันได แต่ต้องรอผู้ใหญ่มาก่อนนะ อ่ะจูงมือ
ตามมา เนี่ยสบายเลย สบายเลยปัง
เออ
มาทิม
ไปเร็ว สวัสดีค่ะวันนี้วันที่25นะคะ25 กันยา 65มาเที่ยวที่รีสอร์ทสวนผึ้ง ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ตอนนี้เด็กๆอายุ3 ขวบนะคะ ปาร์ตี้เพิ่งผ่านวันเกิดมาได้3 วัน ไปไหนกันจ้าเด็กๆ